แสดงว่าเอาเสียมโดนได้ค่ะ
มันโดน
อืม
ถ้าจับโดนก็คือโดน
ตอนนี้เรามาด
กี่วันูเนี่ย
ต้นที่มันชะงักนะคะทุกคน
มันเป็นเหมือนน้ำออกข้างใน
มันห้างมาก่อนแล้วว่ะ
เพราะว่าพอมันโตมาเสร็จปุ๊บแล้วมันก็เกิดการชะงัก
ก็ก็พอ
ก็จะมารื้อดู ว่าเขาเป็นอาการยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ทุกคนรื้อดูรากเขานะคะ
รู้ว่าถ้ามีรากก็ตัดออกมาไอ้อบอบไว้อะครับ ถ้าว่าแบบนี้ก็ต้องเอาปูนแดงครับ
เออเงามันนะแต่ว่ามันลบอะไรอย่างมาสักอย่างเนี่ย
เออ เออ
ต้องหลบอะไรอยู่แถวนู้นนะคะ เดี๋ยวเราดูกัน
หักแม่มันน่ะ
เออ
เราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ
เออ
เพราะเหมือนมันจะมีปัญหาเพราะมัน
มันจะดุ้งหักออกมาทำให้เนี่ย
เออ
ไม่ยอมโตสักทีนะคะ
มันใจก่อนนะ
ตอนนี้เราตามหารากกันอยู่นะคะ ทุกคน
เออทำไมไปนู่นน่ะ
ว่ารากเขาอยู่ตรงไหนนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีบาดแผลอยู่ตรงโคนนะ
มันจะเงานี่กัน
เปียวมาพักไปก่อน
คะทุกคน
หรือว่ามีต้นกล้วยอยู่มาก่อน
แน่
หรือว่ามีมูลฮะ
นี่ไปนี่
มีเงาฮะแล้ว
ฮะ
เงาเงาเงาที่เขาตัดเนาะหมู
มีส่วนนะเนาะเดี๋ยวเราดูป้าป้าจะอีป้อม
โอ้ลากแม่มันไหล
ฮะ
ก็นั่นแหละรากแม่มันเยอะมันก็เลยออกหลบมาอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยออกอย่างนี้อย่างนี้แทนที่มันจะออกตรงมาทางนี้เนาะมันก็เลยเอียงไปทางโน้นมันหลบรากเนี่ยรากเยอะเนี่ย
ลาก เอาตัวใจหน่อยตัวใจหน่อยโอเคเอาตัวนี้พี่บอกอือมาเป้หนู
เออเนาะ
อืมไปปุ้น
เลาะเพได้ก็ป้อม
ครับ
อ่า
ตอนมันตะวันนั่นน่ะได้ฉีดนี่ไง
เออแผ่นท่านเอาออกก่อน ตอนนี้กำลังดูรากลึกมากนะคะทุกคน
เออทำไมไป
ถามว่าโคนมันอันนี้ก็ยังสวยอยู่นะ แต่มันมาจ้ำอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะบนนิ่มได้
นี่ก็เป็นเงาแผลอยู่นี่ไง
มันเป็นแผล
เออ
แผลลึกเอ๊ะ
หรือว่า
แม่น
มันโดนหรือเขายางนะฮะเออก็
รถ แม่นครับ
โกโกมันจะตายมันบิด
เราจะลองใช้หลาย ๆ วิธีดูนะคะทุกคน
หาแม่มันยางไง
หอยเปลือกมันจ้ำไปหลายเลยนี่อืม นี่เปลือกมัน
วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเอาปูนแดงนะคะ ทาตรงที่มันเป็นบาดแผลนะคะ ทดสอบดูนะคะ เพราะว่าต้นเนี้ยมันไม่ยอมโตสักทีนะคะ ทุกคน เราก็จะเอาปูนแดงลองทาดูนะคะ ไม่รู้ว่าเราทำถูกวิธีหรือเปล่านะคะ ทดลองดูนะคะ ทุกคนที่มันเสียๆนี่นะคะอะไม่ทันละเมื่อกี้มีดนี่คมกว่า
อันนี้คมคือโอ้ย
มีแผลที่เดียวมันก็
สอง
ตอนนี้นะคะหนึ่งแผลปิดก่อนแผลนะคะ ทุกคนนี่เราใช้มีดคมๆนะคะ ตัดละพอเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ปูนแดงนะคะ สมานแผลดูนะคะ ก็สมานแผลไว้ก่อนนะคะ ทุกคน แผลเขาโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาลุ้นดูผลกัน เพราะว่ามันจะโตไหมหรือว่ามันจะชะงักนะคะทุกคน